รายงานผลการปฏิบัติงานของโรงเรียนบ้านโคกกลาง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเรียนที่สอง ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลการปฏิบัติงานดังนี้ ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ หนึ่งจุดหนึ่ง การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วม วางแผนในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ ทักษะ กระบวนการ คุณธรรมจริยธรรม มีการพัฒนาการเรียนรู้ตามสถานการณ์ปัจจุบัน หนึ่งจุดสอง จัดทำ พัฒนาและปรับปรุง หลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น หนึ่งจุดสาม นิเทศ กำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หนึ่งจุดสี่ ส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูมีการพัฒนานำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดห้า การพัฒนาวิชาชีพครู มีการ พี แอล ซี เพื่อหาแนวทาง แก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารการจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้งสี่ฝ่ายคือ หนึ่ง ด้านวิชาการ มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ครู บุคลากรทางการศึกษา เพื่อวางแผน เพื่อให้โอกาส และส่งเสริมให้ผู้เรียนบรรลุจุดหมายของการศึกษาที่กำหนดไว้อย่างมีประสิทธิภาพ การส่งเสริมด้านการเรียนรู้ การเรียนรู้นอกห้องเรียน ด้านวิชาชีพ การปลูกผักสวนครัวในรั้วโรงเรียน ตามนโยบาย กล้วยสิบกอมะละกอสิบต้น การเลี้ยงไก่ไข่ เพื่ออาหารกลางวันและจำหน่าย การเรียนรู้ด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า Active Learning ฝึกทักษะในการใช้ชีวิตประจำวัน มีชุมนุมกีฬา และชุมนุมลูกเสือเนตรนารี การทัศนศึกษา การเรียนรู้นอกห้องเรียน เพื่อกระตุ้นการเกิดการเรียนรู้ที่แปลกใหม่ การเรียนรู้ที่หลากหลาย รวมถึงการร่วมโครงการค่ายภาษาอังกฤษ สอง ด้านงบประมาณ การบริหารงานงบประมาณของสถานศึกษา มุ่งเน้นความอิสระในการบริหารจัดการ มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหาร มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์และบริหารงบประมาณ แบบมุ่งเน้นผลงานในการจัดหาผลประโยชน์ จากทรัพย์สินของสถานศึกษา รวมทั้งจัดหารายได้จากการบริการ มาใช้บริหารจัดการเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา ส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นกับผู้เรียน สาม ด้านบุคคล ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูเข้าอบรม ศึกษาดูงานนอกสถานที่ เพื่อพัฒนาให้มีความรู้ความสามารถที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ส่งเสริมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ความสมานสามัคคีของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาภายในเครือข่าย จัดครูเวรและนักการภารโรง ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างๆ ในพื้นที่ของโรงเรียน เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับนักเรียน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อทราบข้อมูลพื้นฐานของนักเรียน เพื่อได้ให้ความช่วยเหลือ และส่งต่อในระดับต่อไป สี่ ด้านบริหารงานทั่วไป มีการวางแผนในการพัฒนา ปรับปรุง ซ่อมแซมอาคารสถานที่ และระบบสาธารณูปโภค ให้มีความพร้อมและความปลอดภัยต่อการใช้งาน การตกแต่งอาคารสถานที่ ห้องเรียน เพื่อส่งเสริม กระตุ้นการเกิดการเรียนรู้ของผู้เรียน ประสานงานกับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขในการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน โดยการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพอนามัย เช่น การตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี บริการตรวจฟัน จัดทำสถิติน้ำหนัก ส่วนสูง นักเรียนภาคเรียนละสองครั้ง จัดกิจกรรมรณรงค์ ป้องกัน และให้ความรู้เกี่ยวกับโรคติดต่อต่างๆ และสิ่งเสพติดทุกชนิด วางแผนและดำเนินงานการประชาสัมพันธ์โรงเรียนให้ทันสมัย ทันเหตุการณ์ตลอดเวลา จัดซื้อ จัดหา ผลิตสื่อทัศนูปกรณ์ให้ครบตามหลักเกณฑ์ ส่งเสริม สนับสนุน คุณธรรมจริยธรรม มีส่วนร่วมในงานประเพณีทางศาสนา และงานเกี่ยวกับชุมชน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ถูกต้องตามหลักการและนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา โดยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายได้เข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการและพัฒนาระบบ ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา หนึ่ง วิธีการดำเนินงาน การรวมกลุ่มชุมชน การเรียนทางวิชาชีพ พี แอล ซี วิเคราะห์ ระบุปัญหาที่ต้องการพัฒนา สภาพก่อนการพัฒนาคือ นักเรียนไม่สามารถอ่าน หรือสะกดอ่านคำพื้นฐานได้ ออกแบบและจัดทำสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้วิชาภาษาไทย การจัดกิจกรรม ภาษาไทยวันละคำ ท่องบทอาขยาน ท่องสระในภาษาไทย รวมถึงการท่องคำศัพท์คำพ้องภาษาอังกฤษ การท่องสูตรคูณก่อนเข้าห้องเรียนในทุกๆเช้า ประเมินผลการเรียนรู้การจัดกิจกรรม สรุป เผยแพร่การเรียนรู้ผ่านเฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านโคกกลาง สอง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ในโครงการ English Program ของโรงเรียนปทุมรัฐพิทยาคม นักเรียนชั้นอนุบาลสามารถสะกดอ่านคำศัพท์พื้นฐานง่ายๆได้ การบวกลบเลขจำนวนสองหลัก คำศัพท์ภาษาอังกฤษ นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนการสอน อันเป็นผลเนื่องจากครูบุคลากรทางการศึกษาได้จัดวางแผนหาแนวทางเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนมีประสิทธิภาพในด้านการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกกลาง ขอขอบคุณที่ท่านรับชม ขอบคุณค่ะ